ยังได้มีการดำรงซึ่งประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมอันดีงามของชาวมอญที่นี่กันครับ
ค่ะอย่างที่ได้เกริ่นไว้ว่างานนี้เป็นหูแต่ละคน
ครับ
กรรมการคงจะตัดสินใจยากกว่าวันนี้
ครับ นางสงกรานต์สวยก็สวยจริงๆครับธิดาช้างนะครับนอกจากมีความสวยแล้ว
ค่ะ
ยังมีความสมชื่อครับ สมกับเป็นธิดาช้างก็ด้วยความสวยแล้วก็ด้วยความมหึมาของธิดาช้างน้ำผึ้งในค่ำคืนนี้หนักใจกันอย่างแน่นอนนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับคุณณัฐพัฒน์พิสารอัครภาคินครับน้องตั้มนะครับน้ำหนัก112กิโลกรัมครับ
สำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขที่2นะคะคุณปริญญาผู้ส่งเข้าประกวดปาราวตรีค่ะ
ครับหลายท่านสงสัยนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยมีผลต่อการประกวดหรือเปล่าน้ำหนักไม่มีผลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เกณฑ์การตัดสิน
ค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข5ค่ะคุณสุริยันเพียตุค่ะหรือว่าน้องลิเบียน้ำหนัก1ท่านต่อไปนะคะหมายเลข6ค่ะคุณยงยุทธโยธาฤทธิ์หรือว่าน้องถ้วยฟูค่ะน้ำหนัก122กิโลกรัมค่ะ
ครับ น่าจะทานถ้วยฟูเยอะนะครับตอนสมัยเด็กๆถึงได้ชื่อถ้วยฟู
อาจจะเป็นที่มาที่ไปของชื่อเธอดู
นะครับ เป็นคุณสมบัติของการเข้าประกวดธิดาช้างครับ
ค่ะ
ถ้าหุ่นดีๆไม่สามารถเข้าประกวดได้ครับ น้องๆผู้เข้าประกวดทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเชียร์นะครับเสียงให้กำลังใจหรือแม้แต่เสียงการบอกคุณสมบัติของพินซีนนะครับน้ำหนักตัว135กิโลกรัมครับ น้องกันซีนนะครับเราต้องมีการกันซีนไว้เลยทีเดียวครับทำให้แบบว่าแข็งแรงได้ไม่ต้องกลัวนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าช้างล้มเนี่ยหนัก เหลือ4ท่านครับ ต่อด้วยหมายเลข13ครับคุณวุฒิไกรแซ่อึ้งนะครับหรือว่าน้องเบียร์ครับ แซ่อึ้งนะครับ
หมายเลขที่2นะคะคุณปริญญาปอศรีน้องเปิ้ลค่ะหมายเลขที่3คุณพิมพ์วัฒน์วงมิตรน้องเอิร์กน้ำหนัก106กิโลกรัม
การคัดเลือกมาอย่างดีเลยทีเดียวครับ 19 กิโลกรัมครับ คุณวุฒิไกรแซ่อึ้งครับ ขอยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ แสดงความยินดีกับทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะ
ครับและในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านนายกสำเนารัศมิทัศน์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งนะครับ ให้เกียรตินะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะตระเวนประกวดได้สมุทรปราการนะครับ
ค่ะ
ก็มีการประกวดธิดาช้างกันอยู่ด้วย
ยังมีอีกหลายเวทีที่ร่วม
ครับ ให้กับธิดาช้างน้ำผึ้งประจำปี 2554 นี้ด้วยเช่นกันครับ คุณอุบลศรีเมฆประธานกรรมการวิสาหกิจชุมชนระวินภูมิ คุณอิงกมลเจริญเวชยางกูล